ทุกคนดูอะไร คือหนามากนะคะทุกคนหนามาก เพราะอะไรนี่เลยนี่เลยทุกคนนี่เลยผลลัพธ์เนื่องจากว่าอีฉันเนี่ยเคยหัวล้านหลายคนก็รู้เนาะหาแชมพูไม่รู้กี่แชมพูทั้งบ้านค่ะใช้จริง นี่เลยเหลือแค่นี้ โอ้ยหอมอะ่ะ แล้วที่สำคัญทุกคนแชมพูทำไมถึงได้ผลขนาดนี้เนี่ยทุกคนคะมันจะออกงอกมารูนึงอ่ะมา3เส้น ผมรูนึงอ่ะมา 2-3 เส้นต่อรูอ่ะมันจะไม่หนาได้ยังไงเนื่องจากเราอ่ะใช้ประคำดีควายแท้ๆเราใช้มะกรูดแท้ๆแล้วเราก็ใช้เนี่ยค่ะดอกอัญชันแท้ๆครัวทุกคน บุกโรงงานเองดูการผลิตเองดูวัตถุดิบเองตัวนี้เราใช้สมุนไพรแท้ๆเราไม่ได้ใช้สารสกัด ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นผลไม่นานค่ะขวดแรกสระ ในขวดแรกนะคะสระตอนแรกจะหนืดเลยต้องบอกว่าหนืดเพราะว่าเราไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์ไม่ใช้ cleansing ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นที่มันจะทำให้ลื่นเราไม่ใช้ครีมนวดใช้แต่อันเนี้ยใช้ทุกวันใน10วันแรก10วันแรกต้องใช้ทุกวันนะคะเพื่อไปกระตุ้นรากก่อน สระกระตุ้นรากผมอะค่ะนะคะแล้วพอหลังจาก10วันแล้วคุณจะใช้วันเว้นวันวันเว้นวันก็ได้ใครที่มีปัญหาอย่ารอให้ผมคุณบางจนเอาไม่ได้จนรักษาไม่ได้ทุกคนถ้าใครอยากผมนุ่มสลวยแบบครูนะคะพอสระเสร็จครูใช้ตัวนี้นวดนะคะขวดหนึ่งใช้ได้เป็นปีนะคะขวดนี้ใครที่ไปดัดไปใดไปย้อมไปทำสีแล้วผมเสียเหมือนไม้กวาดผมเสียแบบผมพันกันผมฟูผมเสียผมแบบ บางทีผมฟูไม่ใช่ผมดีนะผมเสียแล้วมันฟูเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะคะเกล็ดผมมันเปิดนะคะเกล็ดผมมันเปิด แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ตัวนี้สำหรับผมเสียแต่มันขวดใหญ่มันแพงราคา600แต่ใช้ได้เป็นปีทุกคนใช้ได้เป็นปีเพราะว่ามันทำน้อยไม่ได้ไงคนผมเสียจะมาใช้ทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้เนาะครูใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ใช้ตัวนี้ไม่ต้องเยอะนะเปลืองใช้ตัวนี้นะคะนี่ ชอบมากทำให้ร้อนๆแบบนี้ก่อนนะคะให้ร้อนๆแล้วก็เอามาอย่างนี้ เพื่อให้ผมคอยดูนะ เงามัน3วันไม่ต้องสระ 5 วันไม่ต้องสระ นะคะนี่เป็นไงคะพอใส่น้ำมันปุ๊บโอ้โหแล้วน้ำมันนี้ไม่มีเยิ้มรับประกันได้มันซึมเข้าผมเลยนะคะไม่มีเยิ้มไม่มีเหนอะหนะไม่มีเหนียวนะเพราะฉะนั้นใครอยากดูแลเส้นผมนะคะหน้าก็เซรั่มใช้เซรั่มคือโชคดีมากมีเซรั่มขวดเดียวใช้ทั้งหน้าใช้ทั้งผมผมนี่ไม่ต้องหวีหน้านี่คือใส่เซรั่มกับแป้งโอ้ยเหมือนปั่นดงรองพื้นเลยแล้วก็ลิปนพเก้าแล้วก็ทาตาสวยเลยสวยเลยทุกคน